สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงๆนะครับ วันนี้นะครับ อัปเดตนะครับ เรื่องราวของ Manchester United นะครับ ให้กับแฟนแมนยูช้าหน่อยนะครับ ก็เอาเป็นช่วงเที่ยงแล้วกันนะครับ วันนี้พอดีผมมีงานหลายเรื่องนะครับ เรื่องราวของ Manchester United นะครับ โปรเจกต์ของเซอร์จิม เรดคลิฟ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เซอร์จิม เรดคลิฟ จะเปิดตัวกับพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการนะครับ โปรเจกต์นะครับ การสร้างสนามเวมบลีย์เนี่ยเป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษใช่ไหม หรือเมื่อก่อนนี้อ่ามันอาจจะมีสนามใหม่คือ มิลเลนเนียมสเตเดียมอะไรก็แล้วแต่นะ แต่วันนี้โปรเจกต์ของเซอร์จิม เรดคลิฟนะครับ กับการสร้างสนามใหม่ ที่ใหญ่กว่าโอลด์แทรฟฟอร์ด และอาจจะเป็นสนามกีฬาอันดับหนึ่งของโลกก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังดูนะ โจเอล เกรเซอร์ ทราบเรื่องนี้ดี และที่สำคัญก็คือเขาจะทำอะไรได้บ้างนั่นแหละครับ เขาจะทำอะไรได้บ้าง เราอยากรู้ไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวของดีล เรื่องราวของภายในสโมสรทั้งหมดนะครับ ผมรวบรวมให้หมดละนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของทีมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เบอราด้าเนี่ยนะครับ จะเข้ามาทำงานในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ และที่สำคัญก็คือวันนี้นะครับ ถ้าเป็น paper อะ paper ที่มันเป็นรายงานตัวเลขการจ่ายเงินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ กองพเนินเทินทึก ท่านฟังชัดๆนะ ตอนนี้อินีออสเข้ามาจัดการบางเรื่อง แล้วก็จะมีเบอราด้าเนี่ยเข้ามาทำงานด้วย แน่นอนครับ พนักงานของ Manchester United นะครับ ได้เปิดเผยรายละเอียดที่น่าตกใจนะครับว่า paper การจ่ายเงิน ข้อมูลการจ่ายเงินของ Manchester United มีรายละเอียดที่ตกตะลึงมากๆกับรายจ่ายนะครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าในช่วงของปี สองพันห้า เดอะเกลเซอร์นะครับ ที่แฟนแมนยูไม่ไว้ใจอ่ะถูกต้อง เขาใช้จ่ายเงินนะครับทั้งในและนอกสนาม แบบดุเดือด ใช้เงินแบบ หนักมากนะครับและที่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ paper รายงานเอกสารนะครับและ Ineos ก็เข้ามาทำโดยเฉพาะเซอร์เดวิดฟอร์ด และเบอร์ราดา ผมไม่ได้ใช้คำว่าล้วงลูกนะ แต่นี่คือ paper ที่พนักงานแมนยูเอามาแสดง และที่แน่ๆนะครับการแต่งตั้งบุคลากรที่จะมาจัดการเรื่องนี้จึงสำคัญนะครับสำคัญที่ผู้บริหารก่อนเลย ทีนี้รายงานเจาะลึกจาก อี เอส พี เอ็น นะครับที่ท่านจะได้ฟังต่อจากนี้ เขาเรียกว่าการบริหารงานในยุคของเดอะเกลเซอร์ที่ผ่านมา มันคือคือฝรั่งเขาใช้คำว่า ขยะ มันอาจจะฟังเป็นคำหยาบแต่เปรียบเปรยเหมือนกับขยะ เขาเรียกว่ารายจ่ายนะครับรายจ่ายและแผนงานของสโมสรบางเรื่อง เป็นเรื่องที่ ฟุ่มเฟือยมาก การจนถึงวันนี้นะ อี เอส พี เอ็น เนี่ยตั้งข้อสังเกตเลยเขาบอกว่า เดอะเกลเซอร์จะไม่จ่ายเงินอะไรเลย และที่สำคัญก็คือ การพรีเซนเตอร์ในช่องของ เอ็ม ยู ที วี นะครับในแต่ละปีลดลงไปเรื่อยๆ เพราะเขาไม่จ่ายเงินไง แต่เขาเอาเงินไปทำอย่างอื่น และมีเงินมีการใช้เงินจำนวนมากในการอะไรนะ ในช่วงหลายปีอะ ในการทำอ่าเขาเรียกกันว่าอะไรอะ คือจะทำรายการรายการนึงนะ ต้นทุนแพงมาก จะทำรายการรายการนึงมาออก เอ็ม ยู ที วี เนี่ยต้นทุนแพงมาก ในสื่อเนี่ยเขาบอกเลยว่า แมนยูเนี่ยนะครับเสียกับค่าเงินเหล่านี้ ไปเยอะมากในยุคของเดอะเกลเซอร์และไม่ได้ทำบ่อยนะแต่ทำทีนึงเนี่ยคือแพงมาก เอาง่ายๆนะ วันนี้ Ineos เนี่ยนะครับที่ได้เห็นเอกสารเหล่านี้นะเขาบอกว่า ในช่อง เอ็ม ยู ที วี เนี่ย เขาใช้เงินประมาณ สี่หมื่น ปอนด์ต่อปี สี่หมื่น ปอนด์ต่อปีมีค่าธรรมเนียมค่าจ่ายอะไรแปลกๆเยอะ โคนละแบบกับอาร์เซนอลลิเวอร์พูล คือในช่อง เอ็ม ยู ที วี จะมีบทความสารคดีอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นภาพเก่าๆนั่นเลย ไม่มีค่อยมีอะไรทำใหม่ แต่เวลาทำใหม่อะไรที่มันจะแพงมาก หนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องที่สองที่อยู่ในคำว่ากองกองเขาเรียกเอกสารกองขยะอะไรเนี่ยเขาบอกว่า ในช่วงของโควิด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้เงินหนักหน่วงมากนะครับกับรายจ่าย ที่ไม่สำคัญ กับรายจ่ายที่ไม่สำคัญผมไม่อยากรู้นะว่าเขาจ่ายอะไรไปบ้างนะแต่ว่าเขาบอกว่าไม่สำคัญ มันน่าหงุดหงิดเพราะ อ่ามาร์คออกเดนนะครับมาร์คออกเดนเนี่ยนักข่าวท่านนี้เขาอธิบายว่า เดอะเกลเซอร์สนใจเฉพาะการใช้เงินและการมีส่วนร่วมในโซเชียลมีเดียเท่านั้น ไม่ทำจริง คุณจะโปรโมทอะไรก็ได้ คุณสร้างขึ้นมาเลย คุณสร้างเข้ามาเลย แล้วการประชุมนะ ก็จะใช้การประชุมที่เหมือนกับว่าเขาเตรียมอันนี้มาปุ๊บ คุณต้องเห็นด้วยอะไรประมาณนี้ คือเห็นด้วยกับการสร้างงานชิ้นนี้ขึ้นมา แล้วคุณก็ต้องจ่ายเงินไป และที่สำคัญก็คือ อ่ามามาพูดถึงในส่วนของ อ่าเขาเรียกกันว่าอะไรนะ การจ่ายเงินให้กับนักเตะบางเรื่อง ถ้าเป็นการจ่ายเงินค่าเหนื่อยค่าจ้างให้กับนักเตะบางเรื่อง เราจะสังเกตเลยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซื้อแพงทุกดีล ไม่เป็นจริง นี่คือสิ่งที่ Ineos จะต้องแก้ไขเป็นอันดับที่หนึ่ง ก็คือการซื้อการจ้างงานนะครับ ผมจะบอกว่าเหมือนที่ Ineos จะต่อสัญญาบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั่นแหละ บรูโน่ได้ค่าเหนื่อย สองแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ใช่ไหม ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้เอง เขาจะต่อสัญญายาวแต่ไม่เพิ่มค่าจ้าง นั่นคือหลักที่ควรทำ แต่วารานกับคาเซมิโร่นะครับ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์กับ สามแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ จะต้องถูกขายออกไป เพราะผลงานค่าเฉลี่ยไปดูใน เอฟ บี เลย ว่าเขาเล่นเท่าไหร่ ค่าตัวเท่าไหร่ ค่าจ้างเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่สอง เรื่องที่สาม ที่ผมพูดรวมๆไปแล้วนะ อันในส่วนของ อี เอส พี เอ็น เนี่ยเขาบอกว่าสถานการณ์ของ อ่าทีมงาน Manchester United กับภาระหนี้ผูกพัน แน่นอนครับยังมีค่าโรงแรม ค่าอะไรนะ บินไปอเมริกา ค่าอย่างนี้ต้องจ่ายด้วยเหรอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใช่ ผู้บริหารบินไป ผมไม่รู้นะองค์กรเขาทำยังไงนะ แต่เขาเขียนไว้ นักธุรกิจนะครับ แน่นอนครับ เขาจะต้องใช้เงินกับการรับรองอะไรมากมาย ใช้คำว่ารายจ่ายที่เป็นกองขยะ นี่คือหัวข้อข่าวประมาณนี้นะครับ ผมก็แปลงนั่งเขียนมาให้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเซอร์จิมเรดคลิฟกันบ้างนะครับ ผมเชื่อว่าประเด็นของเซอร์จิมเนี่ยท่านก็อยากจะฟังมากๆเลยกับสนามใหม่นะครับอ่า Northern Wembley อะไรเนี่ยนะครับคำนี้นะมันเป็นฝรั่งที่พูดนะ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ การพูดอ่าการพูดเขาเรียกว่าการพูดสัตยาบันอะไรสักอย่างกับสโมสรเนี่ยว่าจะทำงานให้เต็มที่อะไรก็แล้วแต่ และจะได้รับรองจากพรีเมียร์ลีกเซอร์จิมเรดคลิฟกำลังจะได้รับการรับรองนะครับในอีกไม่กี่วัน ผมเคยพูดเป็นเดือนละ คือเขาจะได้น่าจะได้รับในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พูดมานานมาก และที่สำคัญก็คือวันนี้นะครับในการเทคโอเวอร์มันมาถึงจุดที่ต้องรับรองกันแล้วนะครับเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับในสัปดาห์หน้านะครับก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่อีกเจ็ดวันนะอ่าหกเจ็ดวันนะก็ประมาณประมาณวันที่ สิบสาม สิบสี่ นะครับ ก็จะได้รับรองจากพรีเมียร์ลีกนะครับและที่สำคัญก็คือวันนี้นะครับ เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบางเรื่องแล้วเขาร่วมงานไว้อาลัยเขาร่วมกิจกรรมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการคุยกับแฟนบอล รวมถึงอ่าหนึ่ง หนึ่งเก้าห้าแปด Sport อ่า Trust อะไรเนี่ยครับ หลายเรื่องที่มีการพูดคุยนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของแผนความทะเยอทะยานภาษาอังกฤษใช้คำว่า ambition ใช่ไหม นั่นแหละครับ เซอร์จิมเรดคลิฟเนี่ยนะครับกำลังจะทำโครงสร้างพื้นฐานก่อน อันดับแรก ถ้าพูดในวันที่พรีเมียร์ลีกรับรองหรือประกาศสัตยาบันอะไรไปอ่ะนะครับ เซอร์จิมเรดคลิฟต้องการทำให้สนามโอลด์แทฟฟอร์ด ต้องการทำให้สนามโอลด์แทฟฟอร์ด นะครับซึ่งมีอายุประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่ปีแห่งนี้ มีความจุ เก้าหมื่น ที่นั่งให้ได้ มากกว่ามากกว่า เก้าหมื่น ที่นั่งให้ได้ให้เหนือกว่าเวมบลีย์ไปเลย คือแมนยูคนดูเต็มทุกนัดอะ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดที่นั่งมันแสนที่นั่งนะ เงินในนั้นก็เยอะ วันนี้นะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน ที่นั่ง เต็มความจุสมบูรณ์แบบ หกหมื่นหนึ่งพัน ที่นั่งนั่นก็หมายความว่า อ่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องขยายสนามอีกประมาณเกือบ สี่หมื่นห้าพัน ที่นั่ง เพราะว่าลิเวอร์พูลก็ขยายมาแล้วไง ลิเวอร์พูลก็ขยายมาละ แต่วันนี้แมนยูจะมีคนนั่งกี่คนก็แล้วแต่นะแต่เต็มความจุเนี่ย เป้าหมายคือมากกว่า เก้าหมื่น ที่นั่งนี่คือโปรเจกต์ของเซอร์จิมเรดคลิฟ เรามาฟังรายละเอียด ผมตามมาให้หมดนะครับว่าจะทำอะไรบ้าง คือจริงๆแล้วนะการเนรมิตโอลด์แทฟฟอร์ดใหม่นะครับให้มากกว่า เก้าหมื่น ที่นั่ง จะต้องใช้เงินประมาณเกิน สองพัน ล้านปอนด์ต้องเกิน สองพัน ล้านปอนด์แต่คุณจะไปหา partner มารวมกันอะไรก็ตามและจะมีส่วนแบ่งทางธุรกิจอะไรก็ตามเป็นหน้าที่ของเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับ ในรายงานระบุว่านะครับโจเอลเกรเซอร์เนี่ยครับได้คุยกับเซอร์จิมเรดคลิฟไปแล้วว่าเขาจะไม่ใช้เงินปรับปรุงสโมสร ท่านฟังชัดๆนะ คนที่เป็นเจ้าของในปัจจุบันนี้เขาบอกเลยว่าเขาจะไม่ใช้เงินในการปรับปรุงสโมสร เพราะหน้าที่ในส่วนของโครงสร้างฟุตบอล เป็นหน้าที่ของเซอร์จิมเรดคลิฟซึ่งเรดคลิฟก็บอกได้ เดี๋ยวผมเอาเงินส่วนตัวลงเอง นั่นคือเรื่องที่ได้ใจมากๆเซอร์จิมจะใช้เงินจากหุ้นของเขานะครับมากกว่าสองร้อยล้านปอนด์ ในการจัดการโครงสร้างพื้นฐานก่อน ถ้ามันเป็นเรื่องราวของการขยายสนามเนี่ยแน่นอนครับเขาจะต้อง เปลี่ยนแปลง พื้นที่นะครับโอลด์แทฟฟอร์ดมีอายุหนึ่งร้อยสิบสามปีหนึ่งร้อยสิบสี่ปีเลยนะ เขาจะทำใหม่ทั้งหมดให้มีความจุเกิน เก้าหมื่น ที่นั่ง ทีนี้นะครับมันอาจจะต้องใช้เวลานะในการปรับปรุงอย่างนี้เพราะเดอะเกลเซอร์อยู่ที่นี่มาสิบปีละ เขาจะไม่ลงทุนอะไรอีกแล้ว ยกเว้นในส่วนของการค้า เซอร์จิม เรดคลิฟนะครับตั้งใจที่จะทำให้สนามกีฬาแห่งนี้นะครับ โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแล้วก็ได้มีการคุยเบื้องต้นกับเงินของเงินรัฐบาล ของเงินรัฐบาลอังกฤษ เขาไม่ได้ใช้เงินส่วนตัวทั้งหมดนะไอ้เงินโครงสร้างพื้นฐานนะได้แต่เขาขอเงินจากรัฐบาลอังกฤษในสัญญา Leveling Up ในสัญญา Leveling Up ในสัญญาฉบับนี้เขียนถึงการสร้างสนามฟุตบอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดใหม่ แต่ภายใต้ความจุ เกิน เก้าหมื่น ที่นั่ง มากกว่าเวมบลีย์ จะเป็นสนามฟุตบอลอันดับหนึ่งของอังกฤษ ก็ว่าได้ จะใช้เงินประมาณ สองพัน ล้านปอนด์ในสัญญาฉบับนี้ที่เกี่ยวกับรัฐบาลอังกฤษ เงิน สองพัน ล้านปอนด์จะทำอะไรบ้างทำที่จอดรถใหม่ทำที่นั่งใหม่ ทำถนนใหม่สถานที่ทั้งหมดในโครงสร้างที่จะนำเสนอแห่งนี้ ความสำเร็จต้องอดทนในในส่วนของเวลาที่เหลือหลังจากนี้อีกหลายปี แต่ที่แน่ๆนะครับ Manchester United จะกลายเป็นสโมสรอันดับสูงสุดของ อังกฤษแล้วก็เป็นสูงสุดของยุโรปและอาจจะต้องใช้เป็นสูงสุดของโลก คือความเจริญก้าวหน้าต้องสุดไปเลยประมาณนี้นะครับก็ เป็นบทความที่เขียนเห็นภาพดีนะครับเห็นภาพดีแล้วก็อ่าไม่ใช่เงินตัวเองทั้งหมด ใช้เงิน สัญญา Living Up กับรัฐบาลอังกฤษ นะครับผมเชื่อว่ารัฐบาลอังกฤษนี่ก็จะฉลาดก็เพราะว่ามันลงให้กับรัฐบาลอังกฤษด้วยไง เขาก็จะมีส่วนได้ส่วนเสียนะครับก็ว่ากันไปเนาะไม่สนใจเรื่องนั้นอยู่แล้วนะครับแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของเซอร์จิม เรดคลิฟรอถวายลองพูดสัตยาบันกับสโมสรรอพรีเมียร์ลีกยืนยันสัญญา Living Up สร้างสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเกิน เก้าหมื่น ที่นั่งนะครับแล้วก็ นั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของแดนแอชเวิร์ธนะครับก็ยังยังยังไม่จบนะคือ สโมสรนิวคาสเซิลนะครับถึงแม้ว่าจะยังคงคุยกับแดนแอชเวิร์ธนะครับแดนแอชเวิร์ธก็ยังคงทำหน้าที่กับนิวคาสเซิลอยู่แต่ในทางหลักปฏิบัติจริงๆนะครับความใกล้ชิดกับอินีออสการสนิทกับเซอร์จิมเรดคลิฟ น่าจะเป็นช่วงฤดูกาลสุดท้าย ของแดนแอชเวิร์ธนะครับที่มีทรงแนวโน้มในการที่จะลาออกจากนิวคาสเซิลนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับ Manchester United นะครับต้องการดึงแดนแอชเวิร์ธมานะครับแล้วก็ตอนนี้นะในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าสโมสรนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับกำลังที่จะหาตัวแทนผอ.กีฬาคนใหม่นะครับคือในในตอนนี้นะครับในส่วนของ ผู้สื่อข่าวที่ชื่อว่าดาเรนเอลเรส ดาเรนเอลเรสเขาบอกว่า แดนแอชเวิร์ธเนี่ยนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีความสุขกับนิวคาสเซิลใช่ไหม แต่แดนแอชเวิร์ธบอกว่า คือ ยังคงเป็นความสนุกในการทำงานในตอนนี้ แต่ไม่ได้บอกว่าตอนจบฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงกันต่อ นะครับเขาพูดในณเวลานั้น นั่นก็หมายความว่าโอกาสที่แดนแอชเวิร์ธนะครับจะมาอยู่มามาอยู่กับ Manchester United ในการประกาศของเซอร์จิมเรดคลิฟใหม่ มันจะเกิดขึ้นได้นะครับก็ รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็น เรื่องราวของเจดอนซานโชกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ คือเมื่อวานนี้นะครับถ้าเกิดใครตามเรื่องราวของเจดอนซานโชนะที่เขาบอกว่าวันนี้นะครับซานโชห้าสิบถึงหกสิบล้านปอนด์โดยประมาณนะครับขอไว้นะครับสี่สิบถึงห้าสิบล้านปอนด์โดยประมาณเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับต้องยอมรับว่าซานโชมีความสุขกับดอร์ทมุนด์มากและเขาปฏิเสธที่จะขอโทษเอริกเทนฮากซึ่งมันจะจบทันทีนะถ้าเทนฮากยังอยู่นะ แต่ทีนี้นะครับดอร์ทมุนด์นะครับจะเซ็นสัญญาถาวรกับซานโชยังไง เรื่องที่หนึ่งนะครับปัจจัยโครงสร้างทางการเงินของซานโชก็คือการตกลงกับ Manchester United ก่อนเลย คุณจะย้ายทีมย้ายย้ายทีมอะค่าตัวเท่าไหร่แน่ ต่ำสุดคือสี่สิบล้านปอนด์น่าจะเป็นราคาต่ำสุดหรือต่ำกว่านั้นไม่มีใครเสนอเงื่อนไขสูงหรอก ทีนี้นะครับผลประโยชน์ของดอร์ทมุนด์เนี่ยกับค่าจ้างต้องตกลงกับซานโชให้ได้เพราะค่าจ้างนั้นสูงเกินไป ถามว่าโอกาสที่ซานโชจะบรรลุข้อตกลงกับดอร์ทมุนด์ได้ไหม มีเงื่อนไขเดียว ซานโชต้องยอมลดค่าจ้างลงจำนวนมากนะครับก็ประมาณสิบล้านยูโรต่อปีกับดอร์ทมุนด์น่ะ สิบล้านยูโรนี่เยอะนะสิบล้านยูโรก็แปดล้านปอนด์อย่างต่ำนะครับอย่างต่ำนะแล้วก็ เขาจะต้องลดเงินเดือนลงมากกว่าเดิมนะครับอาจจะลดลงครึ่งนึงด้วยซ้ำนะครับ และ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะขายเขาในราคาสี่สิบล้านปอนด์ขั้นต้นนะครับก็รอดูกันซัมเมอร์นี้นะครับมันมีมันเป็นช่องทางเดียวเลยกับการลดค่าจ้าง อย่างน้อยเกินครึ่งนึงอะรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเคฟเฟนตูรามนะครับก็จริงๆแล้วนะครับเซอร์จิมเรดคลิฟนี่ก็เตรียมอะไรหลายเรื่องไว้มากนะครับและทำไมกองกลางตัวรับต้องเป็นเคฟเฟนตูราม อันดับแรกคาเซมิโร่ต้องขายออกไปก่อนถูกต้อง ทีนี้ในส่วนของอ่าตัวของคาเซอ่าเคฟเฟนตูรามนะ สัญญาจะหมดกับนีสเนี่ยนะครับถึงปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็จะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่สามสิบสี่ล้านปอนด์นะครับหรือมันสี่สิบล้านยูโร อันนี้คือเคฟเฟนตูรามนะ เขาจะมา Manchester United ได้แน่นอนในส่วนของอนาคตของอาราบัตในข่าวนี้เขียนว่าคาเซมิโร่เนี่ยนะครับออกไปอาราบัตก็จะไม่ได้เซ็นสัญญาถาวร นั่นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไง แต่การเซ็นสัญญาจริงคือการเซ็นสัญญากับเคฟเฟนตูรามมันจะเกิดขึ้นนะครับประมาณสามสิบสี่ล้านปอนด์รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าเทิร์นคูปไมเนอร์นะครับจะอ่านว่าทีนหรือเทิร์นก็แล้วแต่นะครับเทิร์นคูปไมเนอร์นะครับเทิร์นคูปไมเนอร์นะครับผมเคยทำข่าวมาครั้งละนะครับก็คือเขาเป็นกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์นะครับปัจจุบันนี้นะเออแล้วก็สวมเสื้อหมายเลขยี่สิบในเกมทีมชาติ วันนี้นะครับเขาเล่นกองกลางกองกลางให้กับสโมสรอัตแลนตานะครับสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดเป็นน่าจะเป็นบทบาทกัปตันทีมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่วันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะลงสู่ตลาดในการเซ็นสัญญากับเติร์นคูปไมเนอร์ เป็นหนึ่งในตัวแทนของคาเซมิโร่ในซัมเมอร์นี้นะครับ เป็นที่ชัดเจนนะครับ กองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือคาเซมิโร่เนี่ย มีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มการเล่นได้ วันนี้นะครับสโมสรอานาเซอร์เนี่ยนะครับก็ติดต่อละขอจะขอเซ็นสัญญากับวารานและ คาเซมิโร่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับนอกจากเติร์นคูปไมเนอร์แล้วนะครับยังมีเอเดียนลาบิโอเจาเนเวสเอเดซันแห่งอาตาลันตาทีมเดียวกันน่ะถ้าเอเดซันกับของของอาตาลันตานะกับเติร์นคูปไมเนอร์มาคู่นะ ก็จะกลายเป็นคู่กลางเลยนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จากอาตาลันตากองหน้าก็มาจากลามุสลุนก็มาจากอาตาลันตา เทิร์นคูปไมเนอร์นะครับก้าวไปอีกระดับหนึ่งนะครับในฐานะกองกลางตัวรุก กองกลางตัวรุกและเส้นทางการเริ่มต้นฟุตบอลของเขาคือการเป็นกองกลางตัวรับ แต่ฟุตบอลวันนี้เล่นกองกลางตัวรุก โดยปกตินะครับเติร์นคูปไมเนอร์นะครับ เป็นกองกลางที่มีความ active นะครับแล้วก็ยิงได้สิบเอ็ดประตู เขาเปลี่ยนตำแหน่งจากรับเป็นรุกเก่ง และที่สำคัญก็คือเอริกเทนแฮกเป็นแฟนตัวยงทำไมต้องเติร์นคูปไมเนอร์นะครับเอริกเทนแฮกเป็นแฟนตัวยงเขารู้ความเคลื่อนไหวของเด็กคนนี้นะครับและที่สำคัญก็คือเขาฉลาดในการเล่นฟุตบอลมากๆ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เติร์นคูปไมเนอร์นะครับเป็นนักเตะเก่งของทีมอ่ะค่าฉีกสัญญาหกสิบล้านยูโรหรือประมาณห้าสิบสามล้านปอนด์เลยนะ คือแมนยูไม่สามารถทำลายกฎทางการเงินได้แมนยูจะต้องขายคาเซมิโร่กับวารานออกไปก่อนถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้เซ็นสัญญากับตัวของเทิร์นคูปไมเนอร์แน่นอนนะครับก็เดี๋ยวต้องขายเอริกเซนและขายหลายๆคนอีกรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็น เรื่องราวของ โชเซ่มูรินโญ่นะครับ จริงๆแล้วนะครับเรื่องราวของโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยคือเขาบอกกันอย่างนี้นะริชาร์ดคีเขากล่าวว่า เมื่อสมัยตอนคุมแมนยูเนี่ยนะครับมูรินโญ่มีปัญหากับพ็อกบาก่อนแพ้ลิเวอร์พูลและโดนปลดออกไปนะครับโดนไล่ออกไปอ่ะ วันนี้นะครับริชาร์ดคีก็เลยบอกว่า ช่วงเวลาที่มูรินโญ่นะครับได้ดำเนินการในการเป็นโค้ชในอังกฤษกับหลายๆทีมน่าจะผ่านไปแล้ว ความเก่งกาจของเขาน่าจะผ่านไปแล้วในสมัยก่อน แต่อย่างไรก็ตามนะครับริชาร์ดคีก็กล่าวว่าจริงๆแล้วนะครับสิ่งที่มูรินโญ่ทำอยู่เนี่ย ต้องลองดู สโมสรโรม่า สโมสรโรม่ากลับมาทำผลงานได้ดีแต่ดีไม่สุด เพราะตัวของมูรินโญ่นั้นไม่บางอย่างไม่สามารถเข้ากับผู้บริหารได้ ตัวมูรินโญ่เป็นตัวของตัวเองไง นั่นก็หมายความว่า The Special One เนี่ยความเก่งหนึ่งเดียวเนี่ย มันจะเป็นคำที่ใช้สำหรับมูรินโญ่ได้ใครก็นึกถึงมูรินโญ่แต่ไม่ใช่หมายความว่าเขานะครับจะจะเก่งตลอดเวลามันบางทียุคฟุตบอลมันเปลี่ยน มันไม่มันทันกันหมดอะไรประมาณนี้นะก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่ามันมีมาคัสแรดฟอร์ดต่อจิ๊กซอว์ด้วยนะแต่ผมไม่เอานะครับเอาเรื่องของลอร์ดเอ็ดดีกว่านะครับ เรื่องราวของเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับเขาต้องเสียหน้าในการไปร่วมยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะครับที่ฟลอเรนติโนเปเรสเนี่ยขอไง ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าเอ็ดลอร์ดเอ็ดเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่แมนยูแล้ว แต่ลอร์ดเอ็ดเองนะครับเขาก็บอกว่าไอ้การที่เขาเนี่ยนะครับเป็น ซี อี โอ อยู่ในปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสอง นั้นเนี่ย เขาก็เซ็นสัญญากับนักเตะหลายคนเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Manchester United เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเอ็ดวูดเวิร์ดพยายามเซ็นสัญญากับฮาลัน ฮาลันในยุคของโซชาใช่ไหมเออฮาลันพยายามเซ็นเลยนะแต่ฮาลันไม่มา รวมถึงตอนนั้นเนี่ยนะครับก็เจรจากับหลายคนมากแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันขึ้นอยู่กับ Manchester United เลือกเขาไหม นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของ โคบี้เมนูนะครับ วันนี้นะแกเรธ เซาเกตนะครับได้ออกมายืนยันนะครับว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับรวมถึงสมาคมฟุตบอลกาน่าก็อยากจะให้ตัวของ โคบี้เมนูเนี่ย เล่นให้กับทีมใดทีมหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้เล่นทีมชาติอังกฤษก็ไปกาน่าได้ เขาก็เลยบอกกันอย่างนี้ครับว่าตัวของเซาเกตได้กล่าวนะครับว่าวันนี้นะครับมันอาจจะถึงเวลาที่เขาต้องใช้โคบี้เมนู ร่วมทัพทีมชาติอังกฤษในช่วงของสิ้นเดือนนี้ แต่ ในสื่อต่างประเทศเขาบอกกันว่านะ เด็กหนุ่มวัยสิบแปดปีคนนี้นะครับมีหลายอย่างนะครับมีหลายอย่างที่ต้องจัดการ แต่มันก็เป็นเรื่องของสัญญาของเด็กสิบแปดปีอะไรประมาณนี้นะก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่า Adidas กันนะครับก็วันนี้สปอนเซอร์ชุดแข่งนะครับ Adidas เนี่ยนะครับได้รับแจ้งจาก Manchester United นะครับว่า ชุดแข่งของพวกเขาเนี่ยคับไป ชุดแข่งเสื้อกางเกงรองเท้าอะไรนะครับรองเท้ามันเป็นไออะไรนะส่วนตัวแต่ว่า ถุงเท้าเนี่ยเสื้อเนี่ยกางเกงเนี่ยนะครับมันฟิตเกินไป คือ Adidas ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะอันนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือ วันนี้นะครับ ตัวของ Adidas เนี่ยนะครับก็ยังคงสนับสนุน Manchester United ต่อไปถึงแม้ว่าชุดแข่งชุดอะไรมันจะคับก็ตามเดี๋ยวค่อยๆปรับแก้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของ ใครเนี่ยสุดท้ายยังเนี่ย เรื่องราวของอ๋อเจอร์รอดเบดเวตเหรอครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของเจอร์รอดเบดเวตนะครับก็มีบทความน่าฟังมากเขาบอกอย่างนี้ครับเจอร์รอดเบดเวตเนี่ยนะครับได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดจริงๆแล้วก็ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าจริงๆแล้วนะครับเจอร์รอดเบดเวตเนี่ยนะครับเหมาะกับการมาเป็น อ่าเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ของ Manchester United เหมาะเหมาะเหมาะมากเลยนะและที่สำคัญก็คือเจอร์รอดเบดเวตนะครับมีความเก่งกาจเป็นนักเตะ homegrown และเขาเนี่ยนะครับ เหมือนกับเล่นฟุตบอลเนี่ยนะครับไม่ได้เหนื่อยมากอะไรความหมายก็คือเบดเวตเป็นที่พึ่งไง แล้วเขาสามารถป้องกันอะไรได้หมดนะครับก็ถือว่าเป็น key man ที่ Manchester United น่าเซ็นนะครับก็ต้องรอดูกันค่าตัวในการย้ายทีมก็น่าประมาณเกือบเท่าไหร่อ่ะสี่สิบล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Manchester United นะครับในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับผมฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ